วันนี้นะคะด้วยบารมีของครูบาอาจารย์ของลาล่านะคะ ซึ่งมีองค์ พ่อพระพิฆเนศนะคะ ที่ลาล่านับถือ ตั้งแต่เด็กจนโตแล้วก็ในสิ่งที่ลาล่าขอในสิ่งที่ลาล่าร่ำเรียนมานะคะ ตั้งแต่เด็กจนโตวันนี้ก็คือสำเร็จในครั้งยิ่งใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะคะก็คือพระองค์นะคะ ประทานรางวัลถือว่าเป็นรางวัลให้กับลาล่าในการทำงานดีกว่า หนึ่งล้านบาทนะคะ วันนี้ก็คือสำเร็จแล้วในการที่ขอพระองค์ท่านก็คือ เอ่อภายในสิบห้าวันก็คือ พระองค์ก็ให้รางวัลกับลาล่ามานะคะหนึ่งล้านบาทวันนี้ก็มาจัด เครื่องบวงสรวงนะคะ ถวายพระองค์ท่านแล้วก็จะมีการรำถวายพระองค์ท่านด้วยนะคะ ก็ในธุรกิจนะคะที่ทำครั้งนี้ก็ถือว่าหนักหน่วงกับเขาเรียกว่าอะไรกับ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็ได้ครูบาอาจารย์ดีนะคะ ก็ด้วยอาจารย์เบอาจารย์ก้อนคำนะคะ ก็นำพาให้เราสู่ความสำเร็จกับแป้งลูกสาวพญานาคด้วยค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
นะโมพุทธายะ ปัทวีโลกาพระภูมิ
ก็พิธีเมื่อกี้นะคะล่าก็ได้ทำเอ่อเขาเรียกว่ารำถวายนะคะ ในสิ่งที่อาล่าได้ขอกับองค์พ่อไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นระบำแขกนะคะเขาเรียกว่าถวายเทวสำราญนะคะ ให้กับองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ซึ่งท่านประทานความสำเร็จนะคะ ประจักษ์แก่ใจลาล่าอย่างเต็มเปี่ยมนะคะ ตอนนี้คือเราแบบโอ้โหสุขใจที่สุดเลยค่ะ แล้วเมื่อกี้นะคะ เราก็ได้ลาเครื่องสังเวยนะคะ อันนี้คือเอ่อเครื่องบวงสรวงทั้งหมดนะคะ แล้วก็นับตั้งแต่ต่อจากนี้ไปนะคะ ใครที่ได้เห็นคลิปนี้หรือได้ตามลาล่าไปบวงสรวงที่ไหน หรือได้เห็นคลิปที่ลาล่าบวงสรวงที่ไหนไม่ว่าจะเป็นองค์ปู่องค์ย่าสายยานพญานาคนะคะ หรือทวยเทพทุก ๆ องค์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความเฮงความรวยความปังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปลาล่าจะปังเรื่องอะไรบ้าง จะเป็นไปตามที่ลาล่าร้องขอนะคะ ขอพรจากพระองค์ท่านหรือเปล่า มารอดูคลิปต่อไปกันค่ะสำหรับคลิปนี้เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านนะคะ สาธุค่ะ